สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook สวัสดีเพื่อนๆชาว Reels นะครับคุณผู้ชมครับผมเห็น มีพี่น้องทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ ทำคลิป Reels สร้างรายได้นะครับก็คือ พี่น้องนะครับทุกท่านเนี่ยเห็นเพื่อนๆเห็นคนอื่นๆใน Facebook สร้างรายได้นะครับก็อยากจะทำบ้างนะครับแต่ ไม่มีการเตรียมตัวเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเตรียมตัวการสร้างรายได้จากคลิป Reels หรือแม้กระทั่ง YouTube หรือแม้กระทั่ง Facebook นะครับเป็น Stream นะครับ Stream in Ad นะครับหรือว่า โฆษณาสร้างรายได้ในคลิปยาวนะครับ บางคนนะครับบางท่านนะครับคือเล่น Facebook เนี่ยบางท่านยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปนะครับว่ารหัสผ่านเฟซตัวเองนี่คืออะไรนะครับ บางคนให้คนอื่นสมัครเฟซให้นะครับคุณผู้ชมจำไม่ได้แม้กระทั่งรหัสผ่าน Facebook ตัวเองนะครับอันนี้ รหัสผ่านนี้สำคัญเลยนะครับถ้าเราจำไม่ได้ก็ลองคิดดูนะครับว่า ถ้าเราเล่น Facebook ไปเรื่อยๆแล้วมือถือเราเครื่องนี้เกิดพัง หรือว่าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะครับเราจะต้องใช้มือถือเครื่องใหม่เงี้ย ถ้าซื้อมือถือเครื่องใหม่มาการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับอย่าลืมว่าจะต้องมีรหัสผ่านหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับที่เราใช้ในการสมัครเพื่อทำการรีเซ็ต รหัสผ่านนะครับ มีหลายๆคนนะครับมาปรึกษาผมนะครับว่าการสร้างรายได้จะทำยังไงหรือ มันส่งเครื่องมือการรับรายได้จากดาวมาจะต้องทำยังไงนะครับผมก็ช่วยแนะนำให้นะครับแล้วกดให้เรื่อยๆนะครับพอไปถึงขั้นตอนหนึ่งนะครับมันให้เชื่อมโยงบัญชีผู้รับเงินนะครับแล้วมันจะถาม รหัสผ่าน Facebook นะครับเอาละสิทีนี้ ถามหารหัสผ่าน Facebook นะครับถามเจ้าตัวเจ้าตัวบอกว่าจำไม่ได้ผมก็เลยถามว่าเอ้าแล้วตอนสมัคร Facebook ใครสมัครให้ เขาบอกว่าให้ร้านโทรศัพท์สมัครให้นะครับเอาละสิผมก็เลยบอกว่างั้นไปถามร้านโทรศัพท์เขาตั้งรหัสผ่านอะไรให้ เขาบอกว่าร้านโทรศัพท์ก็บอกว่าทำให้หลายคนเหลือเกินจำไม่ได้แล้วถามว่าเบอร์โทรศัพท์ได้เอาใส่ไว้ไหมใน Facebook เราเพราะถ้ามีเบอร์โทรศัพท์หรือมีอีเมลนะครับมันจะสามารถรีเซ็ตรหัสผ่านได้ก็ไม่มีอะไรสักอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะต้องเตรียมตัวนะครับรหัสผ่านนี้สำคัญมากนะครับบอกเลยว่าสำคัญมากๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าเครื่องมีปัญหาปุ๊บเนี่ย เครื่องมีปัญหาปุ๊บเราเปลี่ยนมือถือใหม่เราจะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่นะครับถ้าเข้าไม่ได้ก็คือจบกัน มันจะเสียดายนะครับ เกิดความเสียดาย เพราะว่าถ้าเราสร้างคลิป Reels หรือสร้างคลิปไปได้สักวันหนึ่ง มันเกิดบังเอิญมันสร้างรายได้ได้ขึ้นมานะครับ เมื่อเราจำรหัสผ่านไม่ได้ ก็เท่ากับศูนย์เลยนะครับ จะเข้าสู่ระบบก็ไม่ได้ ยิ่งเบอร์โทรศัพท์ไม่ได้เอาใส่ไว้ ไม่รู้จะเอาเบอร์ไหนในการรีเซ็ตอีเมลก็จำรหัสผ่านไม่ได้ ไม่มีอีเมลอย่างนี้ คือจบเลยนะครับ มีทางเดียวก็คือสร้าง Facebook ใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่เลยนะครับ เริ่มต้นเปิดโหมดมืออาชีพใหม่เลย เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวสำคัญที่สุดนะครับ เตรียมตัวให้ดีในการที่จะสร้างรายได้จาก Facebook นะครับ ขั้นตอนแรกนี่ก็คือต้องจำรหัสผ่านให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็2นะครับกฎระเบียบของทาง Facebook นะครับ เช่นเขาห้ามอะไรไม่ให้ทำอะไรผมจะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่ามีคนพูดไว้เยอะแล้วนะครับ มีคนพูดไว้ในคลิป Reels หรือคลิปยาวเนี่ยคลิป stream เนี่ยเยอะเลยเต็มไปหมด ผมจะไม่พูดเรื่องกฎว่ามีอะไรบ้างนะครับ ให้ไปศึกษาในนั้นเอาเองก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามีคนพูดไปแล้วเยอะมันซ้ำกันนะครับ ผมจะไม่พูดนะครับ ให้ไปศึกษาเอานะครับ เรื่องกฎระเบียบข้อห้ามของ Facebook เขาห้ามโพสต์อะไรนะครับ ห้ามใช้แคปชั่นอะไรห้ามใช้คลิปแบบไหนนะครับ คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทราบเรื่องกฎระเบียบแล้วทีนี้ เราก็ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ สลับกันระหว่างคลิป Reels แล้วก็คลิปยาวหรือว่า stream นะครับ stream in ad นั่นเองนะครับ แล้วก็เขาเรียกอะไร story แล้วก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์นะครับไลฟ์สดนะครับ ก็ทำไปทั้ง 3-4 อย่างพร้อมกันก็คือ Reels แล้วก็คลิปยาว แล้วก็ story แล้วก็ไลฟ์สดนะครับทำไป 4 อย่างพร้อม ๆ กันทำไปเรื่อยๆนะครับ และที่สำคัญให้ทำด้วยความสุข ให้ทำด้วยความสนุกสนานนะครับ อย่าเพิ่งไปหวังว่าก็หวังลึกๆแหละนะครับในใจเราก็หวังลึกๆนะครับว่ามันจะสร้างรายได้ได้สักวันหนึ่งนะครับ แต่ขั้นตอนเริ่มต้นนะครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ให้เราคิดว่าเราทำด้วยความสุข เราทำด้วยความสนุกสนานแล้วผลงานมันก็จะออกมาดีนะครับ เหมือนอย่างตัวของผมนะครับ ก็แรกๆผมก็ไม่ได้คิดว่าจะสร้างรายได้นะครับ ทั้งเพจผมทำมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ เพจ Facebook เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจที่นี่ราศีสไลเพจหาอยู่หากินแบบบ้านๆวิถีอีสาน หรือแม้กระทั่ง YouTube ช่อง Sisaket Channel จังหวัดศรีสะเกษหรืออีกช่องหนึ่งก็คือ Sisaket Province Thailand นะครับ ซึ่งไปไปมามาผมทำด้วยความสุข แล้วก็ทำด้วยความสนุกสนานปรากฏว่ามันสร้างรายได้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพจทั้ง Facebook ส่วนตัวนะครับ ทั้งเพจที่นี่ราศีสไลเพจหาอยู่หากินแบบบ้านๆหรือแม้กระทั่ง Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ได้ครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นโฆษณา in stream นะครับ stream in ad Reel ได้ครบทั้งสองเพจกับอีกหนึ่ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ช่องศรีสะเกษ Channel จังหวัดศรีสะเกษก็สร้างรายได้ได้แล้วมีคนตามแสนกว่าคน แล้วก็มี YouTube ช่องใหม่ที่ผมทำนะครับ ก็คือทำเป็นช่องสำรองไว้นะครับ ก็คือ Sisaket Province Thailand นะครับ ตอนนี้มีคนตาม 15,000 คนแล้วนะครับ ที่ผมทำมาก็คือทำมาด้วยความสุขทำด้วยความสนุกสนานนะครับ แรก ๆ เลยก็ไม่ได้หวังไม่ได้คิดนะครับว่าสักวันหนึ่ง YouTube มันจะให้สร้างรายได้ ผมทำตั้งแต่ YouTube ไม่มีการเปิดสร้างรายได้นะครับ แต่ผมก็ทำด้วยใจรักด้วยความอยากนำเสนอสิ่งดีๆ ของบ้านเราสิ่งดีๆ ในจังหวัดศรีสะเกษนี่แหละครับ ดูชื่อช่องครับ Sisaket Channel Sisaket Province Thailand นะครับ แล้วก็เพจนะครับอย่างเช่นเพจที่นี่ราศีสไลนะครับ ผมก็อยากจะเผยแพร่สิ่งดีๆ วัฒนธรรมของอำเภอราศีสไลนั่นเอง อย่างเช่นตลาดสด ชาวบ้านเขามานั่งขายผักขายปลาริมตลาดอย่างเงี้ยผมก็ถ่ายทำมาตั้งแต่ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับทำมาตั้งแต่Facebook ให้อัปโหลดเล่นๆ สนุกสนานกันนะครับ ไม่มีการสร้างรายได้นะครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีการสร้างรายได้ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ แต่ผมก็ทำมานะครับ และมาวันหนึ่งมันก็เปิดให้สร้างรายได้ได้นะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ถ้าเราทำด้วยความสุข เราทำด้วยความสนุกสนานนะครับ มีความสุขกับการทำมีความสุขกับการนำเสนอนะครับ แล้วเมื่อเราทำไปแล้วสักวันหนึ่ง เมื่อมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่ปังๆนะครับ ภาษา Facebook เขาเรียกว่าปังนะครับ เมื่อคลิปใดคลิปหนึ่งมันปัง หรือว่ามันมีคนกดชมเยอะ กดไลค์เยอะๆ กดแชร์เยอะๆนะครับ แล้ว Facebook มันก็จะส่งเครื่องมือมาให้เรานะครับ ส่งเครื่องมือมาให้เราในการตั้งค่าเพื่อรับรายได้นะครับ ก็ลองทำไปดูนะครับ คุณผู้ชมทำด้วยความสุข แล้วก็ทำด้วยความสนุกสนานนะครับ ยังไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากทำไปเรื่อยๆนะครับ มันจะต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งนะครับ ที่เกิดปังขึ้นมาแล้วมีคนดูเป็นแสนนะครับ หรือเอาง่ายๆเอาหลักหมื่นก็พอนะครับ มีคนดูเป็นหลักหมื่น หรืออาจจะหลักแสน ทีนี้แหละครับ Facebook มันก็จะจับตาดูเพจเรานะครับ แล้วทีนี้มันก็จะส่งเครื่องมือมาให้เราตั้งค่าเพื่อรับรายได้ได้นะครับ นั่นก็คือทิปเล็ก ๆ น้อยๆนะครับสำหรับผมมีสายเข้านะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ